พลขับ <laughs> มาส่งโมหาหอย แล้วเดี๋ยวเขาจะไปฟิตเนสนะคะ โน่น น้ำลงเยอะแล้ว โคลนเต็มเลยค่ะ วันนี้น้ำลงเยอะด้วยนะ มีเวลา 3 ชั่วโมงกว่าแน่ๆนะคะ มาถึงก็เอาเลยค่ะ <laughs> จอมปุ๊บมานปั๊บพะนะ อยากเอากลับบ้านน่ะ แต่ไม่รู้จะเอากลับยังไงที่ราชบุรีเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อน อาจจะได้ลวกกลับไปแน่เลยนะ ถ้าได้เยอะนะ ว้าย เจอหม่องค่ะ เจอหม่อง ไซส์กลางๆ ไซส์ไม่ใหญ่แต่เยอะมันนะ อันนี้เล็ก ถ้าเจอมันจะเจอเป็นกระจุกกระจุก วันนี้แดดร้อนมากค่ะทุกคน พี่ปางมาแล้วนะคะ วันนี้โมมากับพี่ปางสองคน แต่แยกกัน <laughs> พี่ปางเขาอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ ตรงแถบนู้นหอยจะตัวใหญ่ พี่ปางเขาชอบไซส์ใหญ่ๆนะ ส่วนโมมาถึงนี่ เราเน้นปริมาณก่อนนะคะ <laughs> เน้นปริมาณก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกไซส์ตอนที่มันได้เยอะแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปล้างนะหอยจะสกปรกนิดนึง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ว่ามันอ้วน ก็เอาไปเนาะ มันตัวมันป่องๆ เยอะมากเลย เล็กๆก็หมกไว้ ตัวนี้ใช้ได้ค่ะ หอยใหญ่ <laughs> หอยพัทยาเยอะ <laughs> นี่ เห็นไหมมันตะแคงตะแคง วันนี้ไปหาซื้อที่คุยใหม่นะ หาร้านไม่เจอ พี่อ้อบอกแล้วล่ะ แต่ว่ามันวนหาแล้วร้านไม่เจอหรือร้านเขาปิดไม่รู้นะคะ ช่วงสงกรานต์ก็เลยไม่ได้ ก็ได้อันเก่ามา ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้นะคะ เพราะว่าโมใกล้จะกลับสวิตแล้ว เหลวๆแบบนี้ไม่มีนะคะ ตรงที่ดินนิ่มๆมันต้องดินแน่นๆนิดนึง คุยไปคุยไป คนเยอะมากเลยค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงเต็มเลยโรงเรียนปิดเทอมนะ เต็มไปหมดเลย คุยกันไปนะคะ ส่วนพี่ปางอยู่นู่นเสื้อสีชมพูชมพูอยู่นู่น ตัวใหญ่ เลาะมาหาพี่ปางอะ มาหาหอยใหญ่ พี่ปางสงสัยเจอหอยใหญ่ไม่หนีเลยอะ ดู กวาดเอากวาดเอา
โอ้ มาเลย
หอยใหญ่บ่
พอได้ไหม
เออนั่นนะ
ถ้าไม่ใหญ่ก็
ไม่ใหญ่ไม่เอาค่ะนะเขาคัดไซส์ไปนะ
ได้เยอะเหรอ
โอ้ เต็ม หอยร้อน ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่รู้เป็นเพราะหอยตากแดดหรือเปล่า ดำ <laughs> มาควดอยู่ใกล้ๆกันนะ หัวจะตำกันแล้วสองตัวนี้
ใหญ่ มีตะกร้าแล้วโอ๊ะ สี่ขาแล้วคานสี่ขา
คานแล้วพี่ปางคุกเข่าแล้ว ยอมหอย
ยอมแล้วค่ะ
ยอมที่ไหนยังควักควักควัก โอ้ คุยผสนกัน
มันนะ
ไอ้ที่คุยมันอ่อนน่ะ ไม่งั้นมันสนุกกว่านี้อีก
ฟังก็ แต่ว่ามัน หนัก
เอาเต็มตะกร้ารอวันนี้
พอได้ไงวะ3 โมง
<laughs> จะพอได้ไงนะ
โอ้3 โมง 3 ขา
ตอนแรกบอกว่า4 โมงหน้านี่เยเกเลย รอบสุดท้ายแล้วโมนะ น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว ของปีนี้ เดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวโมส่งเสียงมาบอก
ไม่มีใครมาส่งมาเอง
VIP
ถึงเวลาก็โทรเข้ามารับ
เรียกหาถุงปุ๋ยกันแล้วอะหอยเยอะอะ ถ้าคนที่เขามาเร็วๆนะแบกกลับจริงๆนะ
นี่ยายปางก็ถุงปุ๋ยมาด้วยนะวันนี้น่ะ
นั่น
ปางบอกว่าที่ตะกร้านี่แหละถุงปุ๋ยนี่ถึงจะมาว่ะ มันก็จริงๆว่ะได้เต็มแล้วเนี่ย
มันลงถุงโม่ง
ก็ถึงบ่าย 3
กล้าหนึ่งอะ เต็มแน่แล้วถุงปุ๋ยวันเนี้ย
บอกว่าเยอะข้างล่างเยอะเลยเรา
ก็น้ำมันไม่ได้ลงไปถึงขนาดนั้นนะพี่ปัง นู่นนะเขาฟัดกันอยู่ข้างสะพานจำได้ไหมปีที่แล้วเราฟัดกันอยู่แถวนั้นน่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะ
ข้างล่างตัวใหญ่ นี่ก็ใหญ่อยู่
ขี้เกียจเดิน ปักหลอกรอน้ำ เดี๋ยวต้องเอาหอยไปแอบในร่ม
แอบไว้ตรงร่มก่อน
เดี๋ยวหอยตาย ถ้าไม่ขังไม่เป็นไรนะแต่ถ้าขังไม่ได้ มันเน่าแท้มันร้อนเนี่ย แต่ถ้ากินเลยอ่ะ กินเลยไม่เป็นไร เราจะต้องไปลวกแกะ
ใหญ่ใหญ่อยู่นะโม มาหางวดที่แล้วบางก็ลวกเสร็จแล้ว ตอนกลับบ้าน
พี่คนนั้นกลับแล้วเหรอ
ไป
อีกคนนึงอะพี่น้องพี่สาวหรือน้องสาวพี่ทาง
ยัง
ยังอยู่
ชวนมาไม่มาขี้เกียจ
<laughs>
เหนื่อยอยู่
มักไม่มีคุยกันเนาะ
ไม่มีใครสายลุยเหมือนเจ๊ปาง
พี่ป้าคนนั้นก็เห็นโมเห็นดิโน่มาส่งโม โอ้พ่อใหญ่ใจดีแท้มาส่งของ ก็บอกว่า มันก็ไม่ได้ใจดีอย่างนั้นที่คิดหรอกเดี๋ยวถ้าไม่มาส่งปุ๊บมึงอยู่ไม่ได้แท้บ้านเนี่ยแตกเด้อ มาเองก็ได้นะ มีอยู่รอบนึงหยุมหัวกันโมจะมาแล้วมันไม่ให้โมมาโมจ้างวินมา <laughs> สุดท้ายมันก็ขี่ตามตูดโมมาแต๊กๆนั่นแหละ
ขนาดขี่วินมาตามสูตรอีก
<laughs> ตามตูดมา มากลางคืนไง ทุกคน ขาไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ใช่อายุเยอะนะปะนา <laughs> ไม่ยอมรับ
อ่า
ต่อไปนี้ท่ายองๆคงใช้งานไม่ได้นะ
ข้าวอยู่ฟางไว้ก่อน
เจ็บปางคุกเข่าแล้วอะ ยองๆไม่ไหวแล้ว หอยจุ้มหอยแล้วค่ะตอนนี้ ตัวเบลอเลย ไปไม่เป็นนะคะ ตายบนเนี่ย จะมาตั้งกล้องไว้ข้างหน้าก็กระไดนะ เดี๋ยวย้ายนี่ต้องท่านี้นะ <laughs> เออ
ดูท่าเยอะ
ต้องท่านี้นะ ถึงจะเห็น หอยใหญ่ นี่ ดูหอยเด้อ อย่าดูท่านั่ง นี่ ปาติโท
เราไปล่มมันจะมีน้ำล้างไหมนะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีล้างหรอก แต่ว่าเราเอาไปหลบไว้ก่อนไงพี่ฟาง เดี๋ยวพอน้ำขึ้นแล้วค่อยล้าง มันจะตายไหม
เราสลบแล้วก็ไปพักร่มด้วยกันนะ
เนาะแล้วเราก็ออกมาเนาะ
ก็ออกมาใหม่ใหญ่ปะ
ไป เดี๋ยวเราปักหมุดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาหอยไปเก็บก่อนนะคะ ปักหมุดไว้เดี๋ยวมาใหม่ พักขา ไม่ไหวค่ะทุกคนร้อน มีที่เติมพลังด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้ลิเวอรี่นะคะ แล้วน่าจะแบบตะโกนเรียกอยู่ที่ทะเลแล้วไปส่งเลย ปูเสฉวน เดินก็หรอก ยกสองค่ะทุกคน เอาหอยไปหลบร่มแล้ว มาใหม่ยกสอง เอ้าทำไมพี่ปางลงถูกโม่งทำไมโมลงไม่ถูกโม่งวะ หาหอยนี่มันแล้วแต่จังหวะจริงๆนะ บางคนจ่อมถูกที่ก็เจอเลย
ไปเดินเล่นไป
เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีเนาะ แกบอกถ้าไม่เอาตังค์ได้ไปด้วยกันครั้งเดียวนะ
โอ้
ตด
<laughs> ใช่
พี่ปางตด ดูสภาพนี่ไม่เหลือแล้วค่ะ จุมปุ๊กแล้วนะ ถ้านั่ง โอ้ยหอยใหญ่จริงๆ <laughs> ใครว่าเหยียบหอยจมดินเลย เหยียบหอยแบน เขาเล่นสงกรานต์
หอยอะไรก็ไม่เหลือแล้วเละหมดแล้วหอยเนี่ย
เปียกทุกหอยแล้ว เปียกยันห่อยาเส้น
<laughs>
นี่เขาเล่นสงกรานต์กันโคมโคมโคม ดิฉันไม่สนใจนะคะ ฉันลงทะเลหาหอย
ของเราก็สงกรานต์เหมือนกัน
เปียกเหมือนกัน เปียกแต่ได้ของกิน
หมดครึ่งตะกร้าแล้วนะโม
แป๊บเดียวตัวมันใหญ่เนาะ เต็มมา ร้านเขามีพั่ว10ซี่พั่ว5ซี่นะคุยกัน
แต่น้ำจะขึ้นเราจะไม่ได้เต็มอยู่บ่
หลุดไปแล้วค่ะ อุปกรณ์โม แวะซื้อใหม่ก็ไม่ได้ ไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs>
ตอนนั้นด่าแม่อยากได้ตังค์คิดว่ามันจะมาหาแม่มาตอนเช้า
ใคร
ลูกชวนมัน
ด่าไหม
เอาก็อยากได้ตังค์เดี๋ยว ไปดูเรื่องอะไรเงินนะ
อืม
ตื่นเช้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลืมข่าวสิ เมาเปล่ากินเหล้าปะ อื้อหือ ตัวใหญ่ ได้ ถ้าเจอตรงไหนมันก็จะเจอแบบที่หนึ่งหลายๆตัว แต่ถ้าเราคุ้ยๆไปไม่เจออย่างเงี้ย เราก็ต้องหันไปตรงอื่นไป เปลี่ยนมุม เนี่ย น้ำเริ่มจะขึ้นแล้วค่ะ น้ำขึ้นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ ก็คือระยะสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวต้องไปล้างทำความสะอาดหอยของเรา เพราะว่าหอยสกปรกมาก ตอนนี้ก็ อุ้ย เพราะน้ำไล่ตูดขึ้นมาแล้ว ว้าว สองตัวเลย เห็นไหม หนึ่งตัว สองตัว ไม่เอา นี่เลือกได้ด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> เลือกนะ ไม่ใหญ่จริงไม่เอา นี่ เปลือก น้ำไล่นะคะ พากันแห่หยับหนีน้ำแล้ว
Oh là là. Maybe I come back to take the car. Huh?
ทำไมไม่เอารถ
Oh là là. Oh là là. How many kilo? Oh là là.
10 I think 10 kilo.
Ah, puis Ouais. Ouais.
นี่ค่ะทุกคนคือหอยที่ได้วันนี้นะคะ ดูกะละมังนะคะ กะละมังนี้ไม่ใช่กะละมังเล็กเด้อ กะละมังใหญ่ เกือบเต็มอีกนิดเดียวนะคะหมานสุดๆเสียดายนะพรุ่งนี้โมต้องกลับไปราชบุรีนะคะ ก็เลยไม่ได้หาอีกเนาะ ให้พี่ปางไปคนเดียวนะคะพรุ่งนี้ ดู ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หอย